สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะเป็น Toyota Altis คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว G คันนี้นะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมโฉมเดิมนะคะ ใครที่หารถ รุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ พี่ดูคันนี้เลย รถใช้งานมือเดียวนะคะ ใช้งานน้อยได้สีบรอนซ์ดูแลง่ายด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ภายในบอกเลยว่าใหม่มาก เบาะหนังไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะคะ เดิมจากโรงงานเลย เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีสึกหรอนะคะ ภายในสวยสะอาดตากว้างขวางนะคะ นั่งสบาย ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้ว หนึ่งพัน บาทจบทุกอย่างเลย ได้รถสภาพแบบนี้คือรถคัดเกรด A เลยนะคะ รถมือเดียว รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นโฉมนี้นะคะ โฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ตาไฟรถนะคะ ไม่มีหมองคล้ำเลยนะคะ ไม่มีหมองเลยนะคะ รถใช้งานน้อย เป็นเครื่อง พันหกร้อย ตัว G โลโก้ทุกอย่าง รถคันนี้อยู่ครบหมดนะคะ มีสเกิร์ตด้วยนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Dual วี ที ไอ นะคะ รถเดิมเครื่องเดิมแน่นอน ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เมคอาร์ตอยู่ครบ ทุกจุดนะคะ คันหน้าตรงไม่มีคดงอ รอยมาร์คสีต่างๆอยู่ครบทุกอย่างนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ โลโก้ปั๊ม Toyota อยู่ครบ สภาพรถนะคะ คือคัดเกรดเข้ามานะคะ รถทุกคันเราเช็คประวัติก่อนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ การันตีเลย ไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำกับสีจมน้ำมาขายแน่นอนลูกค้า ไม่มั่นใจพาช่างมาดูรถได้เลย หรือว่าไปตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ รถโดนชนมาหรือไม่โดนนะคะ ลูกค้าดูด้วยสายตาก็รู้แล้วนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ พี่ลองศึกษาดูแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะคะ มาดูรถจริงก่อนตัดสินใจได้เลยนะคะ รถจริงเราสวยมากนะคะ แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วย ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเป็นโนด้วยนะคะ บ๊ายบาย